บทสวดมังคละสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง อัตตสัมปภาปะนิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พหุสัญจันจะสิปัญจะวินโยสุจิจะสุสิขิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปัฏฐานังปุตตะทาระสังฆโหอนาอุนาอนาคุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมัสยาจะยาตการจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจจสตาธรรมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสกัจจาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจยัญจะอริยสัจจานังทัสนังนิพพานัสสจิกิยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพทัตมะปราชิตาสัพพทัสโสทิงทัสสันติเตสะตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทสวดรัตนปริตรยังกินจิวิตตัง อิทะวาหุรังวา สักเคสุวา ยังรัตนังปณีตัง นะโนสะมังอัตถิสถาคเตนะอภิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขยังวิราคังอมะตังปณีตัง ยะทัชชาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตะลิกัญญากัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิ ธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสปะทางปะสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหพลานิเอตอิทัมปิสังไครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปยุตตามะนะสาทะทะเหนะนิกามิโนโคตมะสานะสะนัม หิเตปันทิปัตตา มาตังวิไคหารัตามุทานิพุติง พุนชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนางปุรานังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติตายะกิติเกทวัสมิงเต ขีณพีชาอวิรุห หิฉันทานิพันติทีทีรายะถายัมปทีโปอิทัมสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทสวดสหัสสหัสสวรรค์ อัตตาเหวะจิชิตังเสยโยยาจายังอิตะลาปชาอัตตทัส ทันตัสสะโปสัสสะนิจังนิจังสัญจะหัญญะตะจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโลสหพัมมุนาชิตังอปะชิตังกะอิลาตถารูปัสสะคันตุโน บทสวดเกสปุตตะสูตร ภาสิตะมิทังเตนะภควาชนะชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปะรัมมะปะรายะมา อิติกิลายะมาปิตะกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานะยะคะเหนะมากาอาการัตปะริวะวิกัตวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชานะขัตขันติยามาภัพพรูปตายามาสมะโนโนคะรุยะธาตุมเห ตุมตุเมเหอันอัตตนาวะชาเนยยาถะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคะละหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินา ทินา อหิตาทุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเหปะชะ เหยยาถะยะธาตุมเหอัตตนานาวะ ชาเนย เนยยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธา อิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเห อุปสัมปัชชะวิหะเลยยาธาติ บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปยามายุง ชลูปนีตัสสะนะสันตินานาเอตังพยังมะระเนเปกะเปขะมะมาโนปุญญานิกะยิลาถาสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมัปปมายัง ชลูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมะระเนเปขะมาโนโลกามิสังปะชะปะชะเหสันติเปโขโยทะโยทะกายเยนะ สังยะโมวาจายะอุตตะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุปุญญังมะธัมโมหะเว รักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยะถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขา ทุกขาติยะถา ปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะมะนะ ฐานะเมเกทุติยังอาหุตคิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะปะอปัณณกังพหุงเวสรณังยันติสปัปพะตานิวะนานิจะอารามะรุขะเจ ยานิมนุสสาภยตชิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนเนตังสรณคาคัมมะสัพพะทุกขปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปญายะปัสสติทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขสะจะอติกะมังอริยันจะอาถังคิกังภุกขูปะสะมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณคา มาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวะเมยยะ นปะติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหินันตัง อัปปะตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนังจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสิ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามะนุพรูหะเย ถ้าบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิญจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสะคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรันตะมะตันพะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะระโตติ สันโตอาจิกขะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้แล บทสวดภิณหปัจเจกเวขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชารัง อนาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพาพยาธิง อนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณัง อัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้น เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิ กัมมะทายา กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังธัมเมหิ อภินหังปัญจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิภยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตา จามิหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังรันตุสัทธังสียังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถา โยพนามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตถะวิหารมันทะเลเทราจะมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุปอุปาสกาคามาจะเทสานิคามินิคามาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาปุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตา อัถโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิเจจะเตสเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราภุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพมิธัมมจาริโนวุตติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต บทสวดปฏิทานคาถา ปุญญสิทานิกัสสะ ยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุสตานานันตาปะมาคะมา มานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทิฏฐา เมจายะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตะเวริโนสตาติถันติโลกัสมิงเตภุมมาจะตุโยนิกาปันเจกะจตุโกโวกาลาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนานัปปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานัง อะนุโมทะนะเหตุนา สัพเพสัตตา สทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมัปปะทัญจะปะโปนตุ เตสาสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอให้สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้า ขอเทพเจ้าจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร จงอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีอันความหวังอันดีของสัตว์เหล่านี้จงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าจงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพยดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต จงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและมงคล ในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ